สวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้มาทดสอบ Power Mix ML ห้าศูนย์สี่สอง นะครับจากแบรนด์ทวิลานตัวนี้นะครับเป็นมิกเซอร์นะครับห้าช่องนะครับก็คือสามช่อง mono หนึ่งช่องสเตอริโอนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพร้อม อี คิว ห้า band นะครับปรับแต่งเสียงได้อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ช่องสัญญาณบลูทูธนะครับตัวนี้เขาสามารถนะครับปรับเสียงเบสนะครับเสียงแหลม gain ได้ด้วยนะครับแล้วก็ balance ซ้ายขวานะครับวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับวันนี้ผมนำมาทดสอบกับชุดสองคูณสองนะครับก็คือเสียงกลางสิบสองนิ้วหนึ่งคู่ เสียงแล้วก็ sub bass นะครับสิบห้านิ้วหนึ่งคู่นะครับเพียงแค่ต่อนะครับเข้าช่องนะครับ speakon ด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นขั้วแบบ speakon นะครับก็จะเป็นเสียงเบสหนึ่งข้างนะครับเสียงกลางหนึ่งข้างนะครับพร้อมพัดลมระบายความร้อนขนาดสี่นิ้วนะครับคุณภาพเสียงดีมากนะครับราคาเฉพาะ Power Mix ตัวนี้นะครับอ่าอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับกำลังขับอยู่ที่สามร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับสามารถใช้กับชุด สองคูณสอง แบบนี้ได้เลยนะครับหรือท่านใดที่สนใจยกชุดนะครับทั้งชุดราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับก็ สามารถมาทดสอบลองฟังเสียงกันได้นะครับผมอยู่ฉะเชิงเทรานะครับคุณภาพเสียงตามนี้เลยนะครับ สังเกตไหมครับผม boost นิดเดียวนะครับคุณภาพเสียงเบสก็มาดีแล้วนะครับในส่วนเสียงแหลมก็ ปรับไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าชอบเยอะน้อยยังไงก็ปรับเพิ่มได้นะครับในส่วน อี คิว นะครับผมจะปรับแฟลตไว้เลยนะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับสามารถปรับเล่นเอฟเฟกต์ได้ที่ปุ่มสีส้มนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กดนะครับอ่าปรับเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับ volume slide เอฟเฟกต์เยอะน้อยนะครับที่ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์โซนเอฟเฟกต์จะเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับเสียงเบสนะครับอ่าจะเป็นโซนสีเขียวเสียงแหลมก็โซนสีเขียว gain นะครับแนะนำเร่งไว้สักประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับหรือไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ balance คือเช็คลำโพงซ้ายขวาจะเป็น volume สีฟ้านะครับ volume slide ไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามนะครับแล้วก็นะครับ volume เร่งเบา music ตัวนี้นะครับสามารถต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเข้าได้ที่ช่องนี้นะครับแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับแล้วก็แจ็ค phone ก็สามารถเสียบได้นะครับต่อพ่วง power ตัวอื่นได้นะครับที่ช่อง main out นะครับจะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแจ็ค phone ก็สามารถใช้ได้นะครับก็คุณภาพเสียงดีๆแบบนี้นะครับสามารถอ่าตัวนี้มี มอนิเตอร์หูฟังด้วยนะครับ สามารถเสียบหูฟังได้ที่ช่องนี้ volume เร่งเบาหูฟังนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ราคาเฉพาะ Power Mix สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยเท่านั้นยังไม่พอรับประกันถึง หนึ่ง ปีนะครับ ยกชุดนะครับอ่ากลาง สิบสอง เบส สิบห้า นะครับ ถ้ายกชุดพร้อม Power Mix หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย ท่านใดสนใจ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ทุกท่านได้ของตรงปกตามนี้แน่นอน มีสต็อกจริงทุกชิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ